วเพิ่นนี่
เออ สั่งความมา
แล้ว สั่งความมาว่าคันมันอยู่ดีมีแฮงกับลูกมันนั่นบ่ให้มันมาหาบักมั่งก็อย่าว่าซั่น
เออ
บักมั่งน่ะเป็นแฮงแล้วเดี๋ยวนี้บ่จักคู่จักคนแล้ว
เออ
กินแต่เหล้าเมาแต่ซ่า
อื
คู่มื้อคู่มื้อคู่มื้อเป็นบ้าแล้วว่าซั่นลางเทื่อก็จนบ่จื่อฮอดอ้ายว่าซั่น้
ม อือ ๆ ๆ โอ
แล้วซั่นมาแล้วย้านมันตีว่ะ
เออ ย้านตีลูกตีเมียเนาะคันเมือเนาะ
เออย่านตีลูกตีเมียซั่นว่าเมียเอาลูกเมื่อนั่น
อ๋อ
แล้วผู้อ้ายเพิ่นน่ะสั่งความมาวังแม่นางสอนเพิ่นมาวังหั้นเด้
อืม
แล้วบ่ให้มันมาก็อย่า
ไปบ่ลุง
น้องคอมก็หัวขวัญแม่ถ่ายคลิปบ่แล้วจักเทื่อเพิ่นว่าเฮาสิหนีแล้วเพิ่นว่าก็ยินดีต้อนรับทุกคู่ทุกคนเข้าสู่ช่องคอมมี่ลูกชาวนาคือเก่าเด้อทักทายสบายดี เบิดสุขุสุคน มาอีกแล้วทุกคนคลิปวิดีโอนี่ก็น้องเกฟ มาต่อยอดทำบุญอีกแล้วเนาะส่งน้ำใจอันบริสุทธิ์มาแต่เช้าๆสู่ครอบครัวเอื้อยเตียงเนาะทุกคน อ่าสำหรับมื้อนี้เพิ่นก็ว่า จัดให้แหน่แม่คอมเพิ่นว่า จัดให้เอื้อยเตียงอีกแหน่มาม่าหนึ่งลังเนาะลังหนึ่งนี่มีอยู่สามสิบห่อเนาะทุกคน แล้วก็จัดขนมให้น้องไม้เนี่ยเด้อเพิ่นว่าห้าสิบบาทเนาะแม่คอมก็จัดไปห้าสิบห้าบาทไปเลยเนาะบ่แม่นแต่ห้าสิบบาทห้าสิบห้าบาทไปเลย แล้วก็อันนี้ก็ร้อยเก้าสิบเนาะ <coughs>
ร่วมใส่เลย
รวมเท่าไดซะ
ร่วมสองสอง
ร้อยสี่สิบห้าบาทเด้นี่
ร่วมกัน
เอ้ยสองร้อยกับสี่สิบห้าบาทนี่นะเนาะรวมใส่กันนี่ได้ลูกสองร้อยสี่สิบห้าบาท และส่วนที่เหลือเนาะเพิ่นว่าให้อันคอมมี่ลูกชาวนาเศร้าบาท ให้ไอทีเศร้าบาทเนาะเพิ่นว่าเหลืออีกเศร้าบาทนะให้แม่คอมเนาะเพิ่นว่า แต่ว่าแม่คอมมัน <coughs> ส่วนของแม่คอมแม่คอมหักจืดมาให้น้องไม้ห้าบาทเนาะหักจืดมาใส่ในนี่ห้าบาท พอดีอันสามแม่ลูกหาสิบห้าบาทยกยอดมาร่วมซื้อมาม่าให้เท่าคอมเลย เรามักกินมาม่าน้องเกฟเพิ่นว่าอันอันให้ค่าขนมอันน้องๆสองคนเด้อเพิ่นว่า แต่ว่าช่วงนี้ หากระเซ้าเป็นหวัดเป็นไอเนาะทุกคน ก็เลยจัดมาม่ามาให้เพิ่นพอได้ลวกกินเนาะแล้วก็อัน <coughs> กินลิ้นคือจังซี่แหละทุกคนบ่ได้หาแต่ลวกได้หั่นได้มาแล้วก็แกบกแกบเลย ขอบคุณน้าเกฟเร็วๆเร็วๆขอบคุณหลายๆเด้อว่าสิ
คุณไม่ได้เด้อ
ขอบคุณน้าหลายๆ
เฮ้ยแล้ว
เอาอีกแล้ว <laughs> บ่เคยเว้าเอาเอาได้ขอบคุณซื่อๆก็เอามื้อนี้มื้อหน้าจังเว้าใหม่เนาะต้องฝึกไปทีละหน่อยเนาะทุกคนคันเพิ่นตัวใดที่เพิ่นบ่บ่เคยเว้านะก็ <coughs> ก็สิให้เว้าเทื่อเดียวเพิ่นก็บ่เว้าได้เทื่อหน้านี่เพิ่นเพิ่นต้องเว้าแน่นอนเทื่อหน้าเนาะก็ขอบคุณขอบคุณทั้งน้องเกฟหลายๆเด้อ ที่ส่งมอบน้ำใจอันบริสุทธิ์สู่ครอบครัวเอื้อยเตียง และก็ไว้วางใจที่ให้แม่ค่อมเป็นสะพานบุญให้ในหลายๆครั้งที่ผ่านมารวมทั้งครั้งนี้ด้วยเนาะ งบประมาณวันนี้ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกให้หลาน กับมาม่าเอื้อยเตียงกะสามร้อยบาทเนาะทุกคน ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอให้น้องเกฟจงสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อ <coughs> ให้ร่ำให้รวย เงินไหลนองทองไหลเข้าหาเจ้าอยู่ทุกวันทุกวันเนาะ เงินเหลือทงล้นไถ่ใช้จ่ายบ่หมดเหลือกินเหลือใช้ขอให้ได้สร้างอานิสงส์ผลบุญต่อไปภายภาคหน้าเนาะ ให้เพิ่นร่ำร่ำรวยรวยจับหยังบายหยังก็ให้เป็นเงินเป็นคำ ให้เป็นเงินเป็นทอง อยู่ดีมีแฮงมีแต่ความสุขความเจริญ เดี๋ยวเราก็สิเอาอันมาม่ากับขนมเนาะทุกคนไปอันส่งให้อันเอื้อยเตียงก่อนเนาะ ไปส่งให้เอื้อยเตียงกับน้องไม้ก่อนบ่ฮู้ว่ามื้อนี้น้องไม้เพิ่นสิอยู่เรือนหรือบ่เพราะว่าเราไปมื้อวานนี้
โอ้ยอยากขนมอยู่ คำมันก็อยากนม
ก็ไปสีค่ำๆแหน่แต่ว่าก็ยังบ่พ้อเพิ่นอยู่เนาะ
โอ้ยอยากนม
เออเออขนมเนาะลูกเนาะเอาไว้ก่อนเนาะเอามาม่าให้น้องตัวนี้ของน้องไม้แม่บ่อยากให้เรากินหวานปานใดย้านเราเป็นหวัด
ไว้กินมาม่านะมา
กินมาม่านำอ้ายเด้อ กินมาม่านำอ้ายเด้อมันยังคือมีหยีแท้น่ะ
อ้ายน้ำมาน้ำอ้าย
ถ้าจะแกะให้
น้ำอ้าย สบายดีพี่น้อง
เป็นไงลูกหลานมาหาเห็นให้เขาเจ้าได้แล้ว
กำลัง ยังยัง
โอ
กำลังกำลังเข้าด้วยตื่น
้ โอ้ท้าวรวยมากน้ำตาย่อยยับแยงน้ำตาย่อยยับแยงสบายดี สบายดีเร็วหากระตื่นนอนน้ำตาย่อยยับแยงมากินมาม่าดิบน้ำอ้ายปุ้ยปุ้ยอ้าวอ้าวแซ่บบ่แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่สบายดีเร็วสบายดีสบายดีแล้วแหละเพิ่นสบายดี
จ้าสบายดีพี่น้อง
เอากล้องย้ำเข้าใกล้ๆก่อนน้องเกฟว่าอยากเห็นแม่เอื้อเตียงเด้เพิ่นว่ากับน้องไม้เด้เพิ่นว่า
<laughs> อืม
ถ่ายคลิปให้เบิ่งหน่อยเด้อเพิ่นว่า
<laughs>
<coughs> นี่
เห็นจ้าอึดอยากทุกข์ยากแหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแนวใดขอเพิ่งพาอาศัยขอเพิ่งพาบารมีแหละพี่น้องเอ้ย
อืม ทุกข์ยากปากมองบ่
ทุกข์ยากปากมองนี่แหละเพื่อนซ่านก็ได้
มื้อนี้อันน้องเกฟเพิ่นอันน่ะ
ก็
จัดให้แน่เพิ่นว่าแม่ค่อมมอบมาม่าให้เอื้อยเตียงเนาะหนึ่งลังเนาะทุกคน รสหมูสับ
เจ้าเจ้าอยู่ดีมีแฮงแล้ว
และอันนี้ขนม ให้น้องไม้เนาะขนมนี่ซื้อให้น้องไม้เพิ่นว่า
โดย โดยหัก
ของขวัญคนขยันคนดุไปรับจ้างกลมัน
หักบ่เห็นน้องไม้ก็ได้เพิ่นบ่อยู่แม่ต้องรับแทน
น้องไม้ไปไส เออให้แม่นั่นแหละรับแทน
<laughs> แม่ใหญ่รับแทน
<laughs> อ่า
นี่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดแนวใดอึดอยากทุกข์ยากลำบากคักกรรมนี่แหละเฮ็ดแนวใดแหละ
อืม อืม
อยู่ไปสมห้างสมหมายนี่แหละสมอึดสมหิวนี่แหละอยู่
โดย
แล้วอยู่ไปตามนี่แหละน้ำบ้านน้ำเมืองหมู่นี่แหละ
อืม
แต่มีผู้เมตตากรุณาสงสาร
อันนี้
ครอบครัวของผู้ขากะสาธุย่อมือสาธุเด้อพี่น้องเอ้ยให้
เด้อ
บุญมาพลามีให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่า เป็นของน้องเกฟ อยู่อุดรธานี ผู้ที่เพิ่น
โดย
ซื้อไข่มาม่ากับ อ่าน้ำปูน้ำปลามาให้เจ้าสุดก่อนนั่นแหละผู้เก่า อืมเพิ่นพอมีพอได้เพิ่นก็ อัน ฝากมาให้พอได้ซื้อข้าวต้มขนมซื้อมาม่าเนาะ
โดย
อ่าอวยพรให้เพิ่นแหน่เด้ออ่า
กะสาธุเด้อพี่น้องเอ้ยให้อยู่ดีมีแฮงให้มันให้ยืนเด้อสุขภาพเข้มแข็ง
อ่า น้องเกฟ
และ
น้องเกฟ
น้องเก็บ นะคะให้อยู่ดีมีแฮง ให้โชคดีปีใหม่เด้อ
อืม
ให้อยู่ดีมีแฮงให้เข้มแข็งขอเพิ่งพาอาศัยขอเพิ่งพาบารมีเด้อ น้องเก๊กก็ได้ นั่นแหละเหตุใด
อ่า
อึดอยากทุกข์ยากคือเห็นนี่แหละ
อืม
ในครอบครัวก็
จักจักปีละอาเจ้าน่ะ
ได้หกสิบเอ็ดเลยเด้
หกสิบเอ็ดบ่
โดย
โอ้
ได้หกสิบเอ็ดแล้วอายุก็ได้
อืม อันเอื้อยเตียงนี่สิเป็นลูกกกเพิ่นเนาะจักปีล่ะ
หลายปีแล้ว ผู้นี้เป็นลูกกกก็สี่สิบสอง
สี่สิบสอง
สี่สิบสองปีได้สู่ไปนี่แหละสุขภาพเพิ่นก็ได้
อ่า แม่น
บ่เข้มแข็งปานใดก็มีแต่แม่นี่แหละฮะให้สู่กินสู่อยากก็มีพี่มีน้องใจบุญ
มิ
สุนทานก็สาธุมีผู้มายกมาอัน
อืม มาขับมาสู้แนวอยู่แนว้กินช่วยเนาะ
ค้ำสู แนวกินแนวอยากเงินคำกำแก้วก็มีผู้มา อุ้มสู้อยู่นูนก็สาธุบุญคุณ เห็นใด
อืม
ความดีความงามตอบรับตอนรับกลับคืนกะ มีตั้งแต่ ไว้ใส่ให้พรให้อยู่ดีมีแฮงและพี่น้องเอ้ยให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยปีใหม่
สาธุ
ให้สุขภาพเข้มแข็งเด้
อืม
อกว่าบ่ลงบ่เรียนบ่ เซาะบ่ใส่น้องไม้ก็จักไปทางใด
อืมมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปรับจ้างบ่
เพิ่นบ่ได้ไปรับจ้างทางใดเขายังบ่ทันได้โทรมาบอกว่าไปกลมัน
โอ้คันมีงานแล้วเขาเจ้าสิโทรมาบอก
อ่าท่านได้
คันบ่มีงานแล้วก็
ท่านได้งานแล้วเขาก็
บ่ได้ไปเนาะ
อ่าได้งานเขาก็โทรมาบอกบ่มีงานก็หยุดนี่แหละ
อืม เออ อืม
หดผักหดหญ้าหดหัวหดสวนไปน้ำหมุนนี่แหละเล็กๆน้อยๆแหละสม
โดย
เหือบ่แห้ง บ่แข็งแรงปานใดนี่แหละ
อืม
ได้ได้แหละพี่น้องเอ้ย
อืม
จังว่าสู้ไปอดทนไปค่ะ
อ่า
จังหยังก็
น้องเกฟ
น้องเก็บ
อืม
ใจบุญสุนทานแล้วก็สุขสู้อยู่สวยกะสาธุให้แข็งแรงทางนั้นก็ได้ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อน้องเก็บเด้อ
อืม
<laughs>
<laughs>
แต่ได้แหละเนาะ
อ่าเอาโปกไว้โลดบัดนี้ยันเมื่อยถือ
<laughs>
ยันเมื่อยถือ ไว้นี่ละกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้อืมกินข้าวกับหยัง
กินแล้ว
กินข้าวกับบักแตงตำบักแตงบ่
ตำหมักแตงกินกับตำหมักแตงแล้วก็อันอันนั้น
เอ่ อ อ่า
ปลาทูแน่
ว่านี่มาพระเฮ็ดเพิ่นดังอุคลุกอยู่ดังไผ่หนึ่งเขา
<laughs>
เฮ็ดก้อนเสาเอาเด้อบัดนี้ เตาดังพื้นมันบ่คักเด้เตาลิ้นลุและดังพื้นเนาะเตาแนวเตาดังถ่าน
อัน อืม เตาดังถ่านผันบ่มีอันนั้นผันบ่มีลิ้นเตา
อ่า อ่า
แต่ไปดังพื้นลูก
อืม
หาตัดพื้นมาให้
เฮ็ดก้อนเสาเอาบัดมันจึงดังเขาง่ายจุแจนั่นแจนี่
ดังพื้นข้อยว่าข้อยอยากได้เคียงนั่นหากแต่ว่ายังบ่ทันได้มีเงินไปซื้อ
เอออยากได้เคียง
อ่า
พอได้มานึ่งข้าวเฮ็ดกินเนาะมาข้างหม้อข้างจ้อง
อ่า อ่าอยากได้อันเคียงหั้นแหละหากบ่ทันได้มีเงินไปซื้อแล้ว
นี่แหละน้องน้องเกฟแม่ของเอื้อยเตียงก็ได้
<laughs>
<laughs> เพิ่นก็ออดๆแอดๆบ่ค่อยอยู่ดีดอกเพิ่นเฮ็ดเวียกหนักเนาะคือว่าเพิ่นไปกวดตอนนั้นเป็นนิ่วไขลังแหน่บ่อา
โดย เป็นเหนียวมาไขลังแหน่หมดลูกแหน
เอ่ อมดลูกแหน่
อืมเจ็บหมดลูกแล้วก็เป็นหัวใจตีบแน่
อืม โอ้แม่ก็สารพัดโรคอีกแล้วบัดนี้
<laughs>
ว่าบ่เป็นแหล้วเนาะแนวเจ็บแนวเป็นมันหลีกเลี่ยงบ่ได้ทุกคนเอ้ย
แม่น
อืมเฒ่ามาส่ำหนึ่งก็เก็บเขาส่ำหนึ่งพยาธิพะเยาก็
อืม ก็ทุกคนกับไผก็บ่ได้อยากเป็นดอกหากเฮ็ดแนวใด
อืมพอได้แต่ กินยูกินยาบรรเทาไปหั้นแหละเนาะ
โดย
อ่า
ลางเทื่อก็ต้มน้ำร้อนเด้ต้มน้ำร้อนใส่ในกระติกนี่
โอ้
ไว้กิน อันดีหมดลูกหั้นแหล้วเพิ่นว่า ดีหมดลูกยมมียานี่ก็ได้
อืมๆๆไปรับจ้างทำงานมันก็บ่ได้ไปคุมื้อบ่อา
บ่แล้วบ่ได้ไปคุมื้อคือแนวนี้แหละสามสี่มื้อแล้วเด้บ่ได้ไปนี่
เออหามาไปอีกเมื่อวานนี้แม่นบ่
ผัด เออ
ไปอีกเมื่อวานนี้แล้วมื้อนี้ก็หยุดอีกแล้วนี่เนาะ
ก็เฮิงๆอ่าเฮิงๆพู้นแหละ
อา
หามื้อหรือว่าอาทิตย์หนึ่งพู้นแหละจั่งได้ไปอีกเทื่อหนึ่ง
คันอยู่ทางลาวเราก็งานรับจ้างก็บ่หลายเดะทุกคนเพราะว่าปลูกมันปลูกเผือกก็ส่วนหลายก็เขาเจ้ามีแต่ขุดเองเนาะด้ามน้อยนะสิจ้างน่ะ
โดยเขาเจ้าบ่ค่อยจ้างปานใดดอกเขาเจ้ามีแต่เก็บเอง
อืม บ่ค่อยจ้างกันทางฝั่งลาวน่ะ กดเอเก็บเองขุดเองผานเองตากเองเนาะ
ผ่าน โดย
บ่ค่อยได้จ้างกันปานใดก็มีส่วนน้อยจ้างก็บัดบัดแรงงานผัดหลายบัดนี้คันแม่นอั่น บ่มีงานก็บ่ได้ไป คันมีงานก็ไปมันก็บ่ต่อเนื่องเนาะ ไปมื้อบ่าเป็นสามสี่มื้อจั่งได้ไปอีกเนาะ
โดย ไปกะสี่มื้อห้ามื้อจั่งได้ไปเทื่อหนึ่ง
อืม
บางเทื่อก็เป็นทิศจั่งได้ไปเทื่อหนึ่ง
วันเท่าใดล่ะเขาเจ้าจ้างกันทางนี้
เขาเจ้าจ้างก็วันละนั่นแหละ เป็นเงินบาทก็จักเท่าใดแล้วข้อยไล่บ่เป็น
เงินกีบเท่าใดเงินกีบ
เป็นเงินกีบน่ะก็แสนหนึ่ง
วันละแสน วันละแสนก็ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเนาะทุกคน ร้อยห้าสิบบาทนี่บ่ประมาณนี้แหละเนาะ
ก็ สิประมาณนี้แหละ
อืม ร้อยห้าสิบบาท
ถ้าร้อยห้าสิบบาทเราผัดไปทำงานได้มื้อหนึ่งผัดหยุดเป็นสี่มื้อห้ามื้อบัดนี้ผัดมาบ่จักแป้งนัวแป้งนั่นบ่จัก
อืมอืม อืม อืม
ซื้อยาซาหัวซาผมบ่จักซื้อแผบสบู่แล้วเฮ้ยก็บ่กุ้มครอบครัว
อืม อืมค่ะ
เฮ็ดแนวใดแหละ
ซื้ออยู่หากินแต่ละมื้อเนาะ
โดย
เพราะว่าคุมื้อนี้คันเว้าง่ายง่ายคือแม่คอมก็คันบ่ซื้อก็บ่ได้กินเนาะทุกคน มันจักสิหาหยังคันคืออั่นเป็นซี้นเป็นปลาก็เราเฮ็ดเอาบ่เป็นเนาะ <laughs> เป็นซี้นเป็นเนื้อเป็นแนวอยู่แนวกิน
โดย
คันผักหมี่ซี้ซอมตัวใดอั่นปลูกได้ก็บ่ได้ซื้อเนาะ ตัวใดมันบ่มี
โดย
ตัวใดเฮ็ดบ่เป็นก็ต้องได้ซื้อหั้นแหละเนาะ
โดยมันเฮาผัดมันเฮ็ดบ่เป็นอันหลายอย่างเฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮาเฮ็ด่ได้ตั้งแต่ว่าปลูก
อืม แม น ปลูกผักกับบักถั่ว <laughs>
หมากผักบ่หมากถั่วบ่ไปจั่งซั้นแหละแนวเฮาเฮ็ดได้ปลูกได้
อืม ตัวนี้ก็พอได้ลดผ่อน พอบ่ได้ซื้อเนาะ
<laughs> โดย
บัดแนวตัวใดเราบ่มีก็จำเป็นแหล้วเนาะทุกคน ต้องได้ซื้อคือกัน
โดย
ซื้อคุมื้อ
ก็คือ
รายจ่าย อืม
หมากพริกแป้งนัวไปซั้นแหละหมากพริกก็ปลูกอยู่หากแต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่หมากพริกก็ได้
อืม อืม
หมากพริกนะคะปลูกกินเองก็ได้อยู่แต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่
โดย
ส่วนมากมันก็มีตั้งแต่แป้งนัวแล้วก็ยาซาหัวสบู่ไปจั่งซั้นแหละแพบไปซั้นแหละแนวเราเฮ็ดบ่เป็น
<clears throat> อืม
มีแต่ได้ซื้อแต่นะก็แนวกับข้าวแหน่แนวกับข้าวก็เราไปหาบ่ได้เราก็ได้ซื้อ
แม่นแหละ อืม จ่ายค่าน้ำค่าไฟ
บัดค่าน้ำอีกบัดนี้
อืม
ค่าน้ำค่าไฟก็เฒ่าแล้วคือคุมื้อนี้ไปตักน้ำสร้างกินเองก็บ่ได้แล้ว
แม่นแหละ
<laughs> ก็นั่นก็มีแต่ได้ต้มกินกินน้ำใดเอาหั้นแหละ
อา อา
ต้มน้ำใดและกิน
อืม
แต่บางเทื่อก็เอานำบ่ทันก็ไปเปิดได้แล้วก็กินโลดนั่นแหล้ว
โอ้ น้ำหั้นใด
โดย
คันต้มนำบ่ทันลางเทื่อมันบ่ทันยงทันเย็นก็กินน้ำไดโลดน้ำบาดาลโลด
กิน กินน้ำ โดยกินน้ำได้น้ำบาดาลโลดนั่นแหละ
อ๋อ
มันต้มนำบ่ทันเด้ มันบ่มีอัน
อืม
แบบว่าเว้าง่ายๆบ่มีผู้เฮ็ดถ่านให้ดังว่าซั่นซะ
<coughs> อื
เฮ็ดถ่านก็เฮ็ดบ่ได้เป็นนิ่วมะไขลังเจ็บแอวเฮ็ดหนักก็บ่ได้คุมื้อนี้
ม อืม ประหยัดถ่าน ประหยัดฟืนประหยัดถ่านไปนำอีกได้เดะเนาะ บ่มีผู้เฮ็ดถ่านให้ดังเนาะ
โดย
เฮ็ดบ่ได้เดะ
เฮ็ดบ่ได้แล้วก็ต้มน้ำบ่ทันแล้วก็กินน้ำได้โลดลางเทื่อก็ได้
อืม
แต่ว่าไปอั่น เจ็บในแอวแล้วไปหาหมอหมอเพิ่นว่าไปหมอเพิ่นกวดเบิ่งว่าจังว่าเป็นเหนียวไขลังนะ
โอ
เป็นน้ำกินน้ำใดเพิ่นว่าน้ำบ่ต้มต้มให้มันสะอาดแล้วบ่ให้ใส่
้
หางไม้เพิ่นว่าให้ต้มแต่น้ำละล่า
อืม อืมๆๆๆๆ
ต้มน้ำมัน บาดาลก็ กินได้อยู่ฉันต้มต้มแล้วบ่ให้ใส่หางไม้ใส่หางไม้แล้วเพิ่น
เอ่อ
มันเป็นอันผ้าให้ขาดมาไขลังเฮาคือเก่าเพิ่นว่า
อา
จ้าเพิ่นให้กินต้มกินน้ำละล่าฉันว่าอดบ่ได้กะ
อา
ฉันว่าอยากใส่หางไม้ก็บ่ให้บ่ให้ใส่ก็โตหางไม้เฮาพันเอานะเพิ่นว่า ให้ใส่เอาใบสีดาใบอันหมาก
อืมๆ
เขียบเพิ่นว่าเอาใบสีดาก็ได้แล้วก็ใบมะกล้วยก็ได้เพิ่นว่าใบกล้วยมาต้มกินเพิ่นว่าน้ำมันจะบ่ขุ่นบ่ดำเพิ่นว่า
โอ้ มาโตะกินน่ะบ่ อืม
มันเป็นน้ำขาวสะอาดใสเลยเด้เพิ่นว่า
อืม อืม
หมอเพิ่นแนะนำแนวนั้น
อันน่ะ มามาเมื่อวานนี่มาถามเพิ่นว่าอั่น พ่อน้องมายน่ะยังติดต่อมาอยู่บ่อ่า
บ่ได้สมอง
บ่
สมออยู่
เออตัดขาดปาดเพียงเลยบ่
แต่ว่าจัง
เท่าใดปีน่ะ
สมอยมาหลายปีเลยเด้บ่ได้โทรมา
เอออืม
พุ่นน่ะก็ เป็นบ้าเหล้าบ้าอันซ่าไปแหละนะ
ลูกเขยน่ะก็บ่
อ่า
เออส่ำพ้อแล้วจั่งบ่สนใจนำลูกนำเมียเนาะ
บ่ได้ อ้าบ่ได้สนนำลูกนำเมียแล้วก็
อือๆๆ
เป็นเอาแต่เหล้าเป็นใหญ่นะแต่ละมื้อมาฉันได้กินเหล้ากับป้าปองป้าเปื่อย
โอ
เอาจ้นว่ามาเลียปากก็ยังบ่ฮู้มื้อสิว่าได้ซะ
โอ้
แต่ว่ามันบ่ทุกข์บ่ท้าวมาหาลูกหาเมียมันเลย
แฮะ คันคันว่าแนวนั้นน่ะอย่าไปคิดฮอดก็อย่าเอื้อเตียงเอ้ย
แต่ว่าเขาบอกมาอันนำแม่นางซอนเพิ่นก็เขาบอกลุงเพิ่นและบอกว่า
เออ อืม
คันมันอยู่ดีมีแฮงนำกับลูกกับเต้ามันนะฮะมันอยู่นำแม่มันพุ่นแล้ว
พี่น้องเขาเจ้าสร้างความมา
เออพี่น้องเพิ่นนั่นอ้าย
เออ
คิงๆมันหั้นแหล้วตะดอง
อ้ายของผัวลาวนี่เนาะ
ตะดองรอดนั่นโดยอ้ายผัวเพิ่นนี่
โอ้ เออสร้างความมา
และ สั่งความมาว่าคันมันอยู่ดีมีแฮงกับลูกมันนั่น บ่ให้มันมาหาบักมั่งก็อย่าว่าซั่น
เออ
บักมั่งน่ะเป็นแฮงแล้วเดี๋ยวนี้บ่จักคู่จักคนแล้ว
โอ
กินแต่เห้ล้าเมาแต่ซ่า
อื
คู่มื้อคู่มื้อคู่มื้อ
ม
เป็นบ้าแล้วว่าซั่นลางเทื่อก็จนบ่จื้อฮอดอ้ายว่าซั่น้
อือๆๆ โอ
และสันมาแล้วย้านมันตีว่ะ
เออย้านตีลูกตีเมียเนาะคันเมือเนาะ
เออย้านตีลูกตีเมียสันว่าเมียเอาลูกเมื่อนั่น
อ๋อ
และผู้อ้ายเพิ่นน่ะสั่งความมาวังแม่นางสอนเพิ่นมาวังหันเด้
อืม
แล้วพอให้มันมากะยา
โอ้
เอาจนว่า นางไม้มันใหญ่มันได้ผัวได้ อันนั้นพุ่นจังอยากมาหาพี่หาน้องก็มา มายามพี่ยามน้องอยากมาก็มาว่าซั่น
โอ้
และความเดียวนี่นะบ่ให้มาบอกมั่งนะมาลงถีบแห้งแล้วว่าซะ
โอ
เพิ่น้ว่าอ้ายเพิ่นนั่นว่าบ่จักอ้ายจักน้องแล้วเดี๋ยวนี้
เออๆๆๆ แน่
เห็นบอกกับนั่นในดองไม้น่ะกะ
อืม <coughs>
ตีเลื่อยได้
โอ้
หากผัวลาแลนหะท่านซื่อๆ
ในดองไม้น่ะเป็นหยังกับอันตะมังน่ะ
เป็นอาของเพิ่นเด้เป็นน้องน้องหลาของตะมังเด้
โอ้น้องสาวตะมัง
โดย
ตีน้องอยู่เรื่อยเนาะทางนั้นก็เนาะ
ตีเลื่อยได้ลงนี่แล้วลงบ่จักว่าน้องเจ้าของ
เออ แน่ อา
แล้วตีตีว่าคนอื่นบัดนี้แหละ
อื
ผู้น้องเคยละแลนหาเอา
ม โอ้
จังบัดมันสวดมาหูเมื่อกะหูเมื่อความคนนั่น
อืม
บัดบ่หูเมื่อแล้วมันกะตีโลดแหล้วน้องกะตี
โอ้
จังว่าผู้อ้ายเพิ่นสั่งมาว่าบ่ให้อัน ทางนี้เมื่อกะย่าว่าสั่น
อื ม
ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่พี่แล้วก็ให้อยู่พี่ซะก่อน
โอ
น้องไม้ให้ญ่พุ่นแหล้วได้ผัวได้นั่นจังเมื่อเมื่อยามซื่อๆ
อืม เพิ่นอยากเมือยามเอื้อยยามน้องทางนั้นเนาะ
อืมแล้วก็
เออ
เพื่อนที่
คันน่ะก็เซาซะเอื้อยเตียงเอ้ยเซาคิดฮอดซะ
เพื่อนที่เฮ็ดไว้น่ะก็ขายแล้ว
เออ รักตัวเองดีกว่าแนวน่ะเนาะ
เออแม่นหั่นแหละ
รักตัวเองรักลูกดีกว่าอย่าไปคิดห่วงหาอาวรณ์เลยแนวนั้นน่ะ
หัก หักตัวเองกับลูก
อืม
ใครกว่าไปหักคนอื่น
แม่นคัน
หัวตกมอนเป็นผู้อื่นได้ผัวน่ะ
อา คันว่า
มันบ่
ลูกผัวก็บ่คือเก่าแล้วเดะซั้นเนาะ
โดยฉัน
เขาบ่ห่วงหาอาวรณ์แล้วเขาจั่งบ่มาเนาะ
ฉันเขาห่วงฉันเขาห่วงเฮาเขาก็ต้องถาม
อืม
มันมีอยู่เด้พี่น้องคือซุม
อือๆๆ
ลูกหลานพ่อเฒ่าบุตรนี่เด้ก็เขาก็อัน้นั้นเขาก็
โอ
รู้จักกันอยู่เบอร์เขาก็ได้อยู่ก็
อือๆ เออ
ถ้าเขาเป็นห่วงเขาก็ถาม
อันนี้บ่ถามข่าวถามคราวมาเลย
เขาก็โทรมา อ่าอันนี้บ่ถามข่าวมาเลยแหละ
เออ
อัน เพื่อนน่ะก็ขายคือว่าเท่าได ขายพันหาจะมองสองพันหานี่
อะ เรือนที่เฮ็ดนำกันกับเอื้อยหั้นใด
เพื่อนที่เฮ็ดนำกันนั่น
อืม
ขายแล้วขายถิ่มซื่อๆอยู่ไปนำบ้านนำเมืองนำ
เนี่ยเราไปอยู่ในไสซะเดี๋ยวนี้
ถนนหนทางนั่นแหละ
เออ
อยู่ไปนำหวนแหล้วเขาอ้ายเพิ่นว่า
โอ้
หักกัน ลางเทื่อน่ะกะ
<coughs>
เห็นเฮานี่ เฮาเอิ้นมากินข้าว
อืม
ด่า
ด่าอ้ายน่ะ
อ่าด่าอ้ายนะบักอีหยังก็บ่ได้หยัง
เออ
แล้วผู้อ้ายนะก็บ่ได้หัวซ่าแล้วแต่มันอันด่าก็ได้อย่ามันตีเด้
เออๆๆๆ อือๆๆ สรุปแล้วแล้วเลาเสียสติเสียอันนั้นแหละเนาะ
เสียสติเสียเส้นแห้งแล้ว
อืมเสียสติเสียเส้นแล้ว
อืม ตามเขาเจ้าอยู่อัน นำกันอยู่หันนั่นเขาเจ้าว่าแต่เขตไปบ้ามานี่แห้งนักหนา
ไปบะแนวใดน่ะ
ไปบ้าไปอันสาบานเด้ไปสาบานอันอยู่วัดหินเหล็กไฟเด้
อ้าวแล้วไผเป็นสาบานน่ะ
วัด วัดภูหินเหล็กไฟแหละคอยอยากให้ออกเหล้าออก
เอ อ พี่น้องเลานะ
ยาแล
ไปบะน่ะ
เออ พี่น้องแล้วก็ว่าแนะนำว่าให้ไปบะอยู่ภูหินเหล็กไฟแล้วไปบะ
อื ม
บะนะว่าบะเจ็ดปีบ่ทันได้ฮอดฮอดเจ็ดปีแล้วมากินเบียร์บาด
เออ
กินเบียร์เลยจังว่านักข่าวนักข่าวเดี๋ยวนี้นะเป็นบ้าแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ผิดเนาะ
พิษแล้วมันบ่
ตอนตอนช่วงที่บะน่ะเขาให้คะลำบ่
เขาบ่ให้กินเบียร์บ่ให้กินเหล้าบ่ให้กินของมึนเมาแล้วมันบ่มันบ่พัง
เออ เลาเฮ็ดบ่ได้บัดนี้เนาะ
มันบ่พังมันยาบ่ได้แหละ กินเลยเลยแล้วก็นักข่าวนักข่าวแล้วก็ของเพิ่นว่าสันบ่ฮอดสามปีแล้วไปกินเหล้านั่นบาดมันคืนแฮงเป็นบ้ากว่าเก่าได้เพิ่นว่านะ
อืม เออ
แต่สาบานว่าหมอผู้นี้ละว่าบ่กินบ่กินเหล้าบ่กินเบียร์บ่กิน
อือ ๆ ๆ ๆ เออ
สิ่งว่าของมึนเมาน่ะบ่กินจักอย่าง
เพิ่นก็รับปากคักแน่
หับปากคักแน่จนว่าได้หยาดน้ำหยาดในคักแน่
เออ
แต่มาผัดอยู่บ่เฮิงบาดนี้
อือ ๆ ๆ
สิบกว่ามื้อเท่านั้นก็กินเบียร์บาดกินเบียร์กินยับเข่ายับเข่ายับเข่าท้าวคู่มื้อนี่เป็นบ้าเลยของเพิ่นว่าซั่นกลับคืนกินแลบ่ตายก็เป็นบ้าได้ว่าซะ
เออ อืม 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 อือ ๆ
มาบ่เฮิงผัดกลับคืนกินอีกแล้วเป็นบ้านักเข้าแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้
ยังว่าบ่จื้อผู้ใดนะเอื้อยน้องเอาไปมาเอื้อยน้องก็บ่จื้อนะ
เออ ๆ จนบ่จักฮอดลูกฮอดเมียเลยบัดนี้เนาะ
บ่จักแหล้วเดี๋ยวนี้จังว่าลุงเพิ่นสั่งความมาว่าบ่ให้อันลูกกับเมียเพิ่นเมื่อได้ขึ้นฮอดปานใดก็ให้อดเอาบักมั่งนั่นมันบ่แม่นคนแล้วเดี๋ยวนี้นั่นว่าซะ
อืม เออ
แล้วอันหมอน่ะว่าเอ็งมาแล้วเอ็งก็บ่ทันได้ขึ้นไปเว้าให้เตียงพังว่าซั่นเอ็งก็ยาก
อือ ๆๆอืม
เวียกนำลูกนี่แหล้วว่าซั่นอันนางศรีเพิ่นว่า
เออ
บ่แม่นข้อยสิบ่ถามได้ข้อยถามอยู่ได้
อืมเจ้าก็ยังถามไถ่หาลูกเขยอยู่ เจ้าก็เนาะ ถามข่าวถามคราวหา
ถามถามข่าวหาอยู่แล้วว่าซั่นมันเป็นตัวดีแหละสิ
อืม อืม
เอามาอยู่นำหั้นนะ
เออ เจ้าสิเอามาอยู่นำอยู่พี้
เออสิเอามาอยู่นำอยู่พี่ฉันว่ามันเป็นตัวดีฉันว่าเป็น
เออ เออ ๆ ๆ
อันคือเฮานี่อยู่เที่ยงคือเฮาแล้วเฮ็ดกุกุหมุหมุเฮ็ด
อืม อา
กินสร้างกินนะ
เออ ๆ ๆ
อันนี้ถามข่าวเพราะว่าโอ้ยบ่เป็นตาเรื่องดอกว่าซั่นอ้ายมันนั่นสั่งมานำเองนะว่ามันเป็นบ้าแฮงแล้ว
เออ
ลางเทื่อมันก็ตีฮอดอันอีไหมว่าซั่นผู้อ้ายนะว่า
อือ ๆ ๆ ๆ
ไหมน่ะเป็นน้องหลาเพิ่นเด้
เออ น้องหล้าตะมัง
อืม
อืม
หากลางเทื่อก็พ้อคนหลายหลายก็บ่ได้เจ็บปานใดอันผู้น้องน่ะก็ได้
อืม มีผู้ช่วยเนาะ
มีผู้ซอย
เออ
มีผู้ซอยอันจุดหนักมันอยากเฮ็ดตั้งแต่วันตลาด
เออ
วันตลาดวันหยังวันพฤหัสบ่วันพุธวันตลาดนะ
ตลาดโคกสารน่ะบ่
โดยแล้วก็
อืม
ผู้นี้ก็ไปและตลาดผู้น้องก็มาแล้วลางเทื่อก็บ่จื่อตีหาตีห้ามไปนั่นแหละ
เออๆๆ โอ
บ่จื่อฮอดอ้ายฉันว่ามาบ้านนั้นอิหยังบ้านคันสูงนี่ก็
้ อือ ๆ ๆ
บ่จื่อฮอดอ้าย
อืม
ถือมีดไล่แล่นใส่อ้ายน่ะหลายเทื่อแล้ว
โอ
หากแต่ว่าลูกเลาหลายคน
้ อือๆ ๆ ๆ
ลูกเลาแล่น
อือ ๆ
หะใส่
อืม
ว่าเออบ่เป็นตาเอาแฮงแล้วว่าซั่นว่าบ่เป็นตาเอาแล้วเราก็บ่อยากให้ลูกเราเมือแล้วว่ะ
เออ แม่นหั้นแหล้ว
เป็น
เมือสิไปอยู่แนวใดกินแนวใดเนาะ
อืม ซั้นมันคือเก่าคือแต่กี้นั่นว่าซั้นมันเมือก็ยังรู้จักว่าผัวรู้จักไปหาข้าวหาน้ำมาสู่กิน หารับจ้างทำงานสู่กินก็ยังไคแหน่ว่าหั้น
อือ ๆ ๆ เออ ๆ ๆ
บาดนี้พัดบ่จักอิหยัง บาดแฮ่งก็บ่จักฮอด เอาไปมาพี่น้องก็บ่จัก มันก็สิบ่จักลูกจักเมียอีกแล้ว
อา
มันก็สิฆ่าสิตีก็พอดีลำบากเราผู้สิไปเอาอีกนี่แหละข้อยจั่งว่า
แม่น ๆ ๆ
ข้อยจั่งว่าข้อยบ่ปล่อยให้เมือ
อืม คิดถูกแล้วที่บ่ปล่อยให้เลาเมือเนาะ
อ่า บ่ปล่อยให้เมือตายก็ตายกับข้าวเน่ากับแข้งข้อยนี่ก็อย่าเว้าพื้นว่าเว้าพื้นว่าตายหั้นนะ
อืม อืม แม่นหั้นแหละ
ใครก็สิไปตายญ้อนหมู่ฆ่าหมู่พันน่ะข้อยบ่
แม่น
ข้อยนอนบ่หลับข้อยหนักใจ
เออคัน
ข้อยบ่อยากให้เมือ
คันเป็นแนวนั้นเป็นไผก็เป็นห่วงเบิดหั้นแหละ
ลูกน่ะ เออ
คันว่า
แต่ว่าบ่เป็นตาเอาก็ตามลูกเราเฮ็ดแนวใดเนาะ
ได้ยินแนวนั้น เออ
เราก็เป็นห่วงแหละ
อา ๆ ๆ
ไปอยู่นำผัวก็ผัวจบผัวดีคือผ่านมาน่ะ เออก็บ่ว่าเห็นบ่ปล่อยไปจนว่า
เออ
เขาก็เป็นเรือนเป็นชานเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานพอได้อยู่เรือนก็หลังบ่ใหญ่ดอกหักไคแหน่
อืม แต่กี้บ่
เออ แต่กี้แต่ผ่านมาพู้นหวาตั้งแต่
เออ
บ่ทันได้นั้นตั้งแต่กำลังได้ลูกนะว่าซั่นซะ
อือๆ อือ ๆหาก็ได้น้องมายเนาะ
กับ โดย
อา
ตอนนั้นก็เราก็พะโล่งใจแหน่หั้นนะ
อือ ๆ เลาบ่ได้ติดแรงปานใดเหล้ายาก็เนาะ
เขาก็มันก็
ยังรู้จักซอกจักหามาสู่ลูกสู่เมียเนาะ
โดยลางเทื่อมันก็เนาะเราผู้อยู่เรือนเอาลูกเอาเต้าก็ผัวไปหารับจ้างทำงานมาสู่กิน
อืม
มีหยังก็สู่กันกินเราผู้อยู่เป็นพ่อเป็นแม่อยู่พี้เราก็โล่งใจ
แม่นหั้นแหละ
ลูกเต้าอยู่นำกันกินนำกันมีหยังปันกันกินสู่กันกินเราก็
อืม
เราผู้อยู่พี้เราก็ดีใจ เออ ลูกกูก็เขาก็กุ้มกันอยู่แล้วก็เออพ่อแม่ทางนี้ก็ไคแหน่
อืม เออ
ก็คือคุมื้อนี้ปล่อยไปบ่ได้แล้วคุมื้อนี้
แม่นหั้นแหละ
บ่จักคู่จักคนบ่จักลูกจักเมียแล้วไปมาคิดเบิ่งเรือนหั้นนะ
อืม
เฮ็ดหมดเป็นสองสามหมื่นสี่ห้าหมื่น
อา ๆ
มันมาขายมาขายพันปลายสองพันปลายมันก็ยังขาย
เออผู้ซื้อก็ซื้อเนาะ แนวนั้นก็เนาะ
ผู้ซื้อก็ซื้อก็ผู้อยู่ใกล้หั้นแหล้วผู้อัน
เออ เออ
นั่นแหละ เขาก็บ่ได้จาว่า เออ ลูกมึงเด้เมียมึงเด้เทื่อเขามาเด้
อา ๆ
เขาสิบ่ฮ้ายมึงบ่ซั้นซี้เขาก็บ่ได้ว่าเลย
อาๆ ๆ
เขาก็มีตั้งแต่ เออ
อืม
เอาเอาเอาเท่านั้น
เออ
เขาเพิ่นแฮ่งอยากให้เราทุกข์ตื่ม
อือ ๆ ๆ
จำเป็นแล้วก็เป็น
อืม
คนทนคนทุกข์ก็กลายซะทุกข์เป็นคนขมอดขอดคุ้งคู่มื้อนี่
อืม จนบ่มีหยัง
จนบ่มีหยัง
อืม
ก็เอาไปมาข้าวน้ำซ้ำกินก็สิบ่มีซ้ำคู่มื้อนี่นะ
อืม
เป็นคนบ่แม่นว่าคนอึดคนหิวแล้วคนอึดคนหิวยังยังธรรมดามันก็เป็นคนขมอดขอดคุ้งเลยข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่มีกินอิหยังก็บ่มีใช้แล้วก็เป็นคนขมอดและบาดนี่
อา แม่นแหละ
อึด อึดหิวและบาดนี้อึดอึดอยากอยากกินก็จงจงยอมยอมและย่านมันหมด
อืม แม่นแหละ
ย่านหมดถ้าได้แห้งก็หมดแล้ว
อา
แนวเฮาอันบ่จักทางเสาะทางหาเฮาก็บ่บ่มีแนวหาหั่นนะ
อืม
คันเฮามีงัวมีควายซะกะเออใครดอกขายงัวปีหนึ่งก็ซื้อกินก็ได้เฮิงเติบอันนี้ผัด
อืม
มันผัดบ่แม่นคนทุกข์ติแหละมันกลายเป็นทุกข์แล้วคู่มื้อนี่นะ
แม่น
มันเป็นคนขมอดขอดคุ้งอีหยังก็บ่มีอิหยังก็บ่มีแล้ว
อืม
อึดหิวเขาแล้วแต่ว่า
อา สู้ไปเด้อเอื้อย
เอา
สู้ไปเด้อเอื้อยเด้ออาเด้อ
อิหยังก็ได้ โดยโดย
อ่า สมมาพาควรแหละทุกคนเด้อนี่ก็ อ่า เว้ากันมาก็เฮิงเติบเนาะ จน
<laughs>
จนเอื้อยเตียงเว้าไปเว้ามาน้ำตาเราก็สิย้อยแม่คอมก็สิปิดคลิปวิดีโอก่อนได้ทุกคน เนาะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ ขอบบุญขอบคุณทั้งน้องเก็บ
จ้าสบายดี อยู่ดีมีแฮงพี่
ที่ช่วยเหลือเมตตาครอบครัวเอื้อยุเตียงเนาะ
สาธ
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยเด้อน้องเก็บเด้อ ให้โชคให้หมาน อ่าพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้สบายดี
อืม